สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะเปิดคลิปจากบรรยากาศ หลังบ้านน้อยคอยรักเหมือนเดิมทุกวันทุกเช้านะฮะ วันนี้ สุกอีกแล้วคุณผู้ชมนะครับ สุกคาต้นอีกแล้วนะฮะ เมื่อ2 วันก่อนนะพงสุดาเพิ่งจะเก็บไปลูกหนึ่งนะวันนี้เริ่มเหลืองอีกแล้วลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะฮะคุณผู้ชมนะมีอีกต้นครับผม นี่นะฮะ มะละกอคล้ายๆลูกระนั่นเองนะฮะระบอนะ <laughs> ป๊าดดูเหลืองสวยมากนะครับ แต่เป็นประหลาดมากเลยนะมันเป็นมะละกอที่ลูกขี้เหร่นะมันจะตะปุ่มตะป่ำคล้ายระบอเลยนะฮะ ไม่เห็นใครจิบเอาไปตำสักทีนะรอมันสุกอย่างเดียวเนาะ มันปอกยากนะคุณผู้ชมนะดูดิ มันปอกยากมันน่าจะ ไม่ถนัดเนาะนะฮะเลยนะรอกินสุกเท่านั้นนะครับ อ้าว ถั่วฝักยาว เลื้อยขึ้นมาบนต้นชะอมแล้วนะฮะ <laughs> ไปทั่วที่ทั่วแดนเลยนะฮะสำหรับถั่วฝักยาวนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ที่มาจากสุรินทร์บ้านพี่เสือนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ต้นนี้มีมะละกอหนึ่งลูกคุณผู้ชม อ้าวสุกอีกแล้วเหมือนกันนะฮะ สุกคาต้นอีกแล้วนะอันนี้น่าจะอีกสัก2 วันค่อยเก็บนะ ฮะ จองใช่ไหม <laughs> ดาด้าบอกขอจองลูกนี้นะน่ารักมากเลยนะฮะมะละกอลูกนี้นะครับ
เขียวเต็มดินแล้วนี่
ฮะ
หญ้าก็เขียวเต็มดินแล้ว
ย่ารายดาด้า
หญ้าอะไรพันธุ์อะไรนะ
ลูซี่
ฮะ
<laughs> รู้
หญ้าลูซี่
แม่แล้วย่ารูซี่งอกเต็มเลยคุณผู้ชม
อย่าเพี้ยนนะลูก
ป๊อ ดงามแท้ โอ้โห
อีกหน่อยนะบุญเหลือบุญรอดนี่โอ้ย
อะไรเป็นสนามเด็กเล่นเหรอ
ไม่ใช่คือเขาเห็นแล้วเขาอยากไง
อ๋อ ระวังนะจะเจอแม่บุญเหลือ จับอะไรนะจับหูเหรอ
นี่ เสือ
จับหูแล้วก็ยกขึ้นเหมือนเมื่อวานนะ
มักมี่นี่มักมี่มักมี่
คืออะไรบักมี่นะ
เอ้ามักมี่เอา
ขนุนตกกระจายอะไร
น่าจะเป็นเพราะฝนตกติดต่อกันหลายวันนั่นเองก็เลยทำให้น้องรูซี่นะฮะงอกเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ ดาด้ารู้หรือยัง ป้าให้ทำตรงกลางเป็นทางเดิน
นะคะ
ทำได้เลยไม่ต้องรอ ให้มีทางเดินอยู่ตรงกลางหนึ่งแถว
ค่อยว่าไม่ต้อง
หนึ่งร่อง ไม่เอาไว้พวกเราไว้ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปแล้วก็เราเวลาเราเข้ามาเกี่ยวมันจะได้ง่าย ก็ดีนะอาจจะประมาณสักฟุตหนึ่งไม่ต้องกว้างมากนะ
ทำเลยตอนนี้เลยบอก
ก็ดีนะ ทำไปเลย ไม่ต้องกว้างมากก็เอาแค่ฟุตเดียวนั่นแหละ เป็นแนวทางเดินตรงกลาง โอ้รู้แล้วเดี๋ยวไปเอาเชือกมาก่อนดีกว่าจะได้ตรงเป๊ะสวยๆอาจจะเป็นแนวต้นนี้แหละนี่ ต้นมะม่วงไปหา ถังดำอะวงล้อเอ้ยไม่ใช่วงล้อ บ่อซีเมนต์นะตรงนั้นแหละน่าจะโอเคแล้วแหละ
เดินไปเลย
ทางนี้ก็นะตัดแต่งกิ่งชะอมนะฮะ เก็บยอดชะอมอ่อนๆนะครับ
เก็บชะอมไปทำกับข้าว
ไว้ทำกับข้าวนะทานร่วมกันนะ ทุกอย่างนะที่เราปลูกนั้นนะไม่เคย เสียเปล่านะเราได้เก็บมากินหมดเลยนะครับ อ้าวดาด้าไปไหนเงียบไปแล้ว
ไงเก็บชะอมอยู่ทางนี้ไง
อยู่ในป่าชะอม
อ๋อต่างคนต่างอยู่ในป่าชะอมนะฮะแล้วพงสุดาล่ะ
โอ้ยอยู่ในห้องไลฟ์สดได้อยู่
ไลฟ์สดเหรอ โอ้ไม่หาคลิปเหรอพงสุดาเห็นไหม
เขาได้คลิปแล้ว
ออกจากบ้านมาช้าแล้วก็ลงคลิปช้าแล้วก็ไม่ทันเขานะพงสุดาเนี่ย
ค่อยก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
เขาลงไปแล้วคลิปนึง เรานี่แหละยังไม่ได้ลงสักคลิปเลย
อ้าวเหรอแล้วดาด้าล่ะได้คลิปหรือยัง
ยังค่ะยังค่ะ ยังไม่ได้เลย FC ลงคลิปที่หลังก็เบิ่งให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวไปทักทายนะน้องบุญรอดกับแม่บุญเหลือเนาะ อ้าวอันนี้ย่าที่มาจาก
นั่นแหละที่ค่อยบรรทุกมา
บ้านลุงเตานะฮะคุณผู้ชมนะฮะที่ นะป้าไทยบ้านกับ ย่าชิขนมานะฮะใส่รถจักรยานไฟฟ้ามานะครับผมเนี่ย
ยานออกมาไม่สูญเปล่านะ
คุ้มเลยใช่ไหม จักรยานคันใหม่คุ้มนะฮะบรรทุกหญ้ามาได้กี่กระสอบนะ
สองสามก็สอบก็ได้แต่มันมองไม่เห็นทาง
อ๋อนะฮะใส่มาได้2กระสอบนะฮะจริงๆใส่3ก็ได้เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทางนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ หญ้าอ่อนๆสวยๆนะฮะจากบ้านลุงเต่าป้ายุพินนั่นเองนะฮะ Good morning Hello ทักทายยามเช้าโอ้ยจ้องหน้าใหญ่เลย ทำไมมองหน้าอย่างนั้นนะ ฮะ อร่อยไหมแซ่บบ ย่าบ้านลุงเต่า ป้าเทบ้านกับย่าชิขนมาให้ พี่มืดเป็นคนตัด ว้าว นอนสบายเลยเนาะอยู่ใกล้แม่ตลอด นะนู่นฝั่งโน้นก็มีการนะสุมไฟนะฮะเห็นดาด้าไลฟ์สดสุมไฟอยู่เนาะนะครับ เอ้าทำไมเขามองหน้าพี่เสือใหญ่เลยนะ มองอะไร มองอะไร คุ้นหน้ากันหรือยัง <laughs> คุ้นกับเหตุการณ์ บรรยากาศที่มีคนถือกล้องมาถ่ายทุกเช้าทุกเย็นได้หรือยัง <laughs> วัวที่นะแตกต่างจากวัวทั่วโลกนะ มีคนจับจ้องคอยมอง เอาใจช่วยให้กำลังใจคอยแนะนำการเลี้ยงดูการดูแลนะฮะ นี่แหละนะฮะแม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนี่แหละเนาะ นะฮะก็ ผ่านการผสมเทียมมาแล้วนะฮะวันนี้ก็วันที่ 9 นะครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้วันที่ 9 นะอีก 21 วันนะทางปศุสัตว์ก็จะนะเข้ามารีเช็คให้นะว่า ติดหรือไม่ติดนะฮะพร้อมจะมีน้องพร้อมที่จะนะฮะ ช่วยกันตั้งชื่อนะฮะได้นะฮะ กี่เปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับ โอ้เรียกเกลือด้วยเหรอเกลือสีส้มเห็นไหมคุณผู้ชม นะฮะ แหว่งนะฮะไปเยอะเลยเกลือสีส้มนะฮะ นี่มาดูความแหว่งนะฮะ ความแหว่งที่เขาเลียนี่คุณผู้ชม โอ้ ชอบละสิ แซ่บหลายแซ่บหลายใช่ไหม กองไฟ สุมควายตามคอก คงยังไม่มอดดับดอก แค่นี้พอนะฮะจะติดลิขสิทธิ์นะ น่ารักเนาะ อยู่ใกล้แม่ตลอดเลย ไม่ห่างไปไหน หนูอยากอยู่ใกล้แม่ จะกินจะนอนจะเล่นจะเคี้ยว มันอยู่ข้างๆแม่ โอ้ตรงนี้หญ้ารูซี่โตมากเลย ป๊าด นี่นะฮะ ป๊าด นะภาพอาจจะนะออกมาแปลกๆบ้างนะคุณผู้ชมนะ เนื่องจากถือสองกล้องนะฮะ โอ้โห ข้าวงาม ป๊าด เปิดก่อข้าวของเรานะฮะ ใหญ่มากๆนะคุณผู้ชม โอ้โหคือตอนนี้ลำต้นนะฮะ เท่าหัวแม่โป้งหมดแล้วนะครับ แน่นอนนะมันอยู่ในระหว่างการตั้งท้องนั่นเองนะฮะ โอ้โหงามจริงๆนะ พาดูนะบรรยากาศยามเช้านะ มองเห็นนะน้ำค้างเนาะนะ ค้างอยู่บนต้นข้าวนะครับ เห็นแล้วมันสดชื่นเขียวขจีนะครับ อ้าวตรงนี้ก็มีต้นมะละกออีกแล้ว โอ้ลูกใหญ่มาก กลมดิกเลย นะมีหลายท่านนะคอมเมนต์มาในคลิป นะหาปลาเมื่อวานนี้นะ บอกว่ามัน ดูแล้วมีความสุขมากนะคิดถึงตอนอยู่บ้านนอกคิดถึงตอนอยู่ต่างจังหวัดนะสมัยเป็นเด็กนะเคยตามพ่อไปทุ่งนานะตอนเช้าๆนี่แหละนะ คือพ่อเขาก็จะนะ ใส่มองเนาะนะใส่แยงเอาไว้ตอนเย็นนะพอตอนเช้าเขาก็ชวนเราไปนะเพื่อไป นะให้เราจับปลานะเราก็จะดีใจเนาะนะครับ นั่นได้เห็นปลานะฮะ ก็คลิปแรกก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ ขอบคุณที่รับชมให้กำลังใจเนาะฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังเมื่อวานแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคร
เขียวแล้วนะคะ
ับ สวัสดีครับ